สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะวันนี้นะป้าเบญจกายนะก็มีเคล็ดลับนะคะการเขียนคำปณิธานแบบไหนนะคะทำให้เราไม่ขี้เกียจที่จะอ่านนะคะตัวอย่างข้างหลังนี้นะเป็นลายมือบรรจงนะคะของคุณ บุสลีนะคุณบุสลีได้เขียนตัวบรรจงในการ ไว้อ่านแล้วก็ใช้จิตสำนึกนะคะสั่งจิตใต้สำนึกซ้ำๆแบบนี้นะคะทำวนๆซ้ำๆแบบนี้จนเกิดภาพจนเกิดสถานการณ์ของความเป็นจริงนะคะเนื้อหาในการเขียน การยืนยันนะคะเชิงบวกนะคะหรือว่าการสั่งจิตนะคะของคุณบุสลีก็เขียนว่าเขาจะเป็นนักแสดงนะชาวตะวันออกคนแรกนะคะของสหรัฐนะที่ได้ค่าตัวสูงที่สุดนะคะแล้วก็เขาจะแสดงให้สุดความสามารถนะในปี 1970 เขาจะต้องเป็น นักแสดงที่โด่งดังไปทั่วโลกนะคะแล้วหลังจากนั้นนะในปี 1980 เขาจะได้ครอบครองเงินนะคะ10 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะนี่คือนะคำปณิธานหรือว่า self-talk นะคะที่ไว้สั่งจิตตัวเองไว้พูดตัวเองไว้พูดกับตัวเองซ้ำๆนะคะในเวลาที่เราคิดว่าเรามีสตินะคะแล้วก็ภาพนะภาพที่พออ่านปุ๊บนะภาพก็จะเกิดตามสิ่งที่อ่านแล้วก็แสดงความรู้สึกหรือว่าใช้ จิตสำนึกหรือจิตใต้สำนึกทำงานเป็นหนึ่งเดียวนะแล้วก็จินตนาการว่าได้ครอบครองสิ่งนั้นแล้วนะคุณบุษลีนะได้เล่าประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนตัวหวัดนะในการเปิดอ่านแต่ละครั้งเนี่ย มันจะไม่สามารถยืนยันได้นะว่าน้ำหนักนะน้ำหนักมันจะไม่สามารถยืนยันได้ว่าเรามีสติสัมปชัญญะนะในการเขียนนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเขียนตัวบรรจงนะเราจะมีเวลาเปิดอ่านนะตัวหนังสือจะมีพลังนะในตัวหนังสืออยู่แล้วนะคะว่าเรามีสตินะคะแล้วก็ให้เราอ่านออกเสียงดังๆนะคะ วันละ2ครั้งหรือ3ครั้งยิ่งดีนะสถานการณ์ก็จะเร่งรัดให้เกิดขึ้นไวให้เกิดไวขึ้นนะอันนี้เป็นข้อคิดนะคะของคุณบุสลีนะที่ได้ทำการเขียน self-talk นะคะหรือว่าการยืนยันตัวเองเชิงบวกแบบนี้ซ้ำๆจนเกิดความสำเร็จนะคะแต่อย่าลืมนะคะต้องเขียนเป็นตัวบรรจงด้วยนะคะเวลาอ่านนะเราต้องเห็นภาพตามตัวหนังสือที่เราเขียนนะต้องเห็นภาพสิ่งนั้นแล้วก็ทางที่ดีพอพูดถึงเงินให้ได้กลิ่นเงินด้วยอันนี้จะยิ่งดีนะเพราะว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะคะพยายามให้ครบนะคะแล้วก็ภาพนั้นจะเป็นจริงนะอันนี้ก็มีเคล็ดลับนะมาบอกกันนะคะขอบพระคุณนะ ที่ฟังจนจบและเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย